สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า วันนี้กะเสียงรถกะสีดังเลยเด้อจ้ะ อยู่ อยู่พี่นะคุอยู่ถนนสายเอเชีย พากันมาเบิ่ง มักตาล พี่น้องมักตาลอ่อนจ้ะ แต่บ่รู้
เรื่อยๆนี่
นี่เด้นะคุ เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีครับ
มืดขนาด ไปลุย
หามาเบิ่งกันก่อน
ไปเบิ่ง ว่าจะอ่อนหรือไม่อ่อนหรือจะแก่
หัวงวดจน
จับ
ไปไปเรื่อย
ติดถนนสายเอเชียเลยจ้ะ ชุบเออเออ ต้นเก่าต้นเดิมที่เคยมาเอา รอบนั้นมาเอาซุกเนาะจ้ะ แต่รอบนี้จะมากินตาลอ่อน แก่ไป หรือยังหน่วยน้อยอยู่ ปลาหกขนาดนั้น หกมาก เดี๋ยวเพื่อนสิขึ้นไอ้พงสิขึ้นไปเบิ่งก่อนจ้ะ ว่า แก่หรือยัง เอาเลยเด้อบัดนี้ ฝนก็มา
จักเป็นอหย่างกับฝุ่นกับฟ้า
<laughs> ออกจากเฮือนแล้วฝนตกโอ้หกขนาดน้อยเนาะ นางสิเริ่มปีนแล้วจ้ะ เราก็นั่งรอ ระวังเด้อ นาน
มันก็ยากอยู่เด้
ต้นอื่นยังบ่เป็นมากเลย เป็นอยู่ต้นเดียว กระเป๋า กระเป๋าคล้องสายไฟ ระวังเด้อมันผุ นี่ ดีที่มีต้นไม้อันนั้น ว้าว มักปีนมักไปดีเลยทุกคน คนกสิมาพอโห เอาบ่ใส่บ่ อยู่ เอานางก็ขึ้นไปแล้วจ้ะ ว้าว ได้กินตาลอ่อนอยู่บ่น้อ โอ้หน่วยใหญ่แล้วนะ เอาเอา มื้นบ่ มื้น คือสิทอด เอา
มึง
<laughs> อีหยัง
ให้เอาเสียแก้วแสงนี้
น้องบอกแล้วใส่เสื้อแขนสั้นขึ้น มันแขนยาวมันมื้นน่ะแล้วกอดต้นไม้บ่อยู่ กอดต้นตาลบ่อยู่ ค้างไว้ล่ะ เอาค้างไว้ คือบ่ค้างไว้บ่ใส่บ่มันลงมาเด้ ค้างไว้ก่อน ห้ามแต่ใส่มันลงมา <laughs> สุดท้ายก็ต้องได้ทอดออกหมดสู่อันสู่อย่าง ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ โอ้ หอดแล้ว เดี๋ยวให้นาง เฉาะเบิ่งทีละแซงแล้วจ้ะฟันเบิ่งทีละแซงทีละแซงไป เขาเอิ้นแซงบ่ฮึ เขาเอิ้นจังไดเขาเอิ้นแซงตาลบ่หรืออะไร <laughs> หาเบิ่งหน่วยใหญ่ๆ สิปอกตาลเป็นบ่ ฟันเป็นจังบ่บูพี่น้อง <laughs> นั่งบ่เคยปอกตาลบ่เคยพากันมาเอาจากเทื่อจ้ะ แต่ก็สิปอกง่ายกว่าตาลแก่อยู่มั้ง โอเค โอเคค่ะนะ
เอาไปชิม เอามาชิม
เดี๋ยวนางสิเอาลงมาให้ชิมเพิ่นว่า ระวังมือเด้อโอ้เป็นอยู่ตัวน่ะ
เดี๋ยวไปชิม
ระวังมือเด้อ ว้าวได้กินตาลอ่อนแล้ว นั่งว่าอยู่นั่งไปตลาดนั่งเห็นเพิ่นเอามาขายในตลาดนะว่าเอ้า
โอ้น้อง นิ่มทุบๆเลย
มักตาลคือมีขายช่วงนี้เพิ่นว่า เพิ่นคิดยากก็เลย พากันมาเบิ่งต้นเก่าที่เคยเอาเนาะจ้ะ มันมีหลายต้นมันมีสี่ห้าต้นแต่ว่าเป็นอยู่ต้นเดียวต้นอื่นยังบ่เป็นมากเลย ยังบ่เป็นลูกเลย แต่ก็ถึกใจนางนางว่าอ่อนพอดีกินเลยนางว่า ทิมลงมาเลย
เอานิ้วจอกเอาเด้อนิ้วดุดกระดอกเอา ลองบังดูได้ป่ะ
วื้อ <laughs> ทิมลงมาให้พี่น้อง ว่าเอามาชิมดูก่อนโอ้ยขี้เหงื่อเขา อืม โอเคได้เลย
ได้ป่ะ เอานิ้วดุดได้พี่น้อง
ได้ แต่ว่าแซงข้างล่างนะหน่วยหน่วยใหญ่กว่านี้ก้อยว่า น่าจะอันนั้น เอาเดี๋ยวก้อยไปจีมออกก่อนโอ้ยเบิ่งคิด หญ้าอันนี้จ้ะดอกหญ้านี่ นี่จ้าพอดีกินเลย เห็นปะจ้ะนี่อุ้ยอ่อนๆเลยเดี๋ยวนางว่าสิเอาลงมาเดี๋ยวอันนี้ก้อยขอชิมก่อนนะจ๊ะ มาเลย นางว่าเสียวลงมา ได้หมดเลยบ่อาย เอามือปอกแช่เย็นกิน เย็นๆนะจ๊ะเห็ดลูกตาลตาลลูกตาลนมสดนะจ๊ะ ตัวนั้นอ่อนมั้งนะ ว้าว แตกไหม ลงมาแล้ว บุ้ม บุ้ม ว้าว แพงเถอะเด้อจะยังอยู่ในตลาด ถุงสี่สิบห้าสิบบาทได้ ห้าหกในนี่แหละจ้ะ แล้วก็ให้นางเอาลงมาตัวใดมันอ่อนก็อย่าฟ้าวนะจ๊ะอู้ บุ้ม นี่ อืม อืมหวาน อืม คุยกันบ่รู้เรื่องพี่น้อง เสียงรถมันดังเพราะนั่งบนได้ นั่งบนได้ยินก้อยว่า อืม แซ่บมาก อู้ อืม หมดต้น โอ้ หมดยัง หมดยัง อ่ะเดี๋ยวค่อยมา เก็บเนาะจ้ะเดี๋ยวให้นางฟันลงมาให้หมดก่อน <laughs> ลงมาฮอตแล้วพี่น้อง ระวังขาคลองสายไฟเด้อ
โอ้ โหเมื่อวันนี้
ระวังทางปามหันแหละเฮ้ย กาบ ตาลนั่นแหละ
โดดได้ปะ
เดี๋ยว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 น้องไปเบิ่งให้ นางบอ
แล้ว
โดดเลย โดดเลยอย่าโดดไกลเลยเด้อโดดไกลๆเงามัน ทุลักทุเลมาก
โดดได้ไหม
โดดเลยจุบเลย ได้ เกิบบ่ได้ใส่พี่น้อง ฮาน ไป
เดี๋ยวใส่เกิดเป็นพี่น้อง
ปิดเสื้อ
เสียความสาวกวางแต่แรกกับสิใครครับ
น้องบอกให้
มื่น
มันมือน้องบอกให้ใส่เสื้อแขนสั้นนั่งก็ว่าใส่เสื้อแขนยาวนั่งยานกระโตบาดสุดท้ายก็ต้องบาดแมันบ่
ว้า น่าเอิกแดง
แดงหมดเลยเออ โอ
ก็เป็นยังครับ เพื่อเพื่ออีหมูได้
เค
เพื่อพี่น้องน้ำ
ไปเก็บเนาะจ้ะบัดนี้ครูก็เก็บก็เก็บทอนไว้แล้วแล้วจ้ะบัดนี้ก็กะสิเก็บเดี๋ยวให้พง
เดี๋ยวผมใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าก่อนครับ
เดี๋ยวให้พงผ้าให้สู่พี่น้องกิน
ค้าขายบักตาลพี่น้อง
มาพี่น้อง <laughs> มาเอาลูกตาลไปกินเด้อจ้าอ่อนๆเลย
เก็บเบิดแล้วมันบ่
หวานๆ เก็บหมดแล้วบัดนี้กะสิพากันคนขึ้นรถเมื่อเนาะจ้ะ
อ่อนเนี่ยนี่พี่น้องผมพาผมเบิดสุดทลายแล้วครับ
อ่อนๆหวานๆเลยเดี๋ยว เดี๋ยวให้พวกไปผ่าให้พี่น้องกินอยู่เพื่อนเพราะว่าอยู่นี่เสียงมันดังมันไม่ได้ยินจ้ะ
อืมมันรบกวนเนาะน้องเนาะ
จ้า
เสียงรถดังปะเดี๋ยวผมก็สิขนขึ้นรถกับน้องก่อนเนาะครับ
ขนก่อนนะ ชู
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะน้อง
จ้ามาหอดบาน เอามาแล้วกินบ่เป็นพี่น้อง อันนั้นฟัน เต็มหมดนี่ดีแกะ
ผมก็หัด หัดเนาะน้องเนาะ
เทือเล็กปอกตาลกินบ่เป็นเลยว่ะ อืม หวาน ลองเบิ่งก่อนจ้ะ เขาปอกอะไรวะ เห็นเพิ่น เออ ยุงกัดยุงกัดยุงกัด บ่เป็นเด้อพี่น้อง
อืมเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดก็จะง่ายเนาะน้องเนาะ
ยุงกัด ยุงกัดหู เบิ่งเขาเจ้าฟัน เนี่ยว้าว
ปิ่นก็ผมอีกพี่น้อง
เดี๋ยวเรา
อ๋อ อ๋อซื่อๆเฮ็ดบ่เป็น อ๋อ พะยาเจ้าของบ่ได้สูตรมาจากใด
นี่
อืมเพิ่นไปได้สูตรมาจากใด
ได้ <laughs> เทื่อแรกเทื่อแรกพี่น้องเอง เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองตัวใหม่
ระวังมือ
จ้า
ผมว่าเป็นนี่เลยพี่น้องผมก็พยายามทดฝีมือแล้วครับ หาวิธีหลายแล้ว
นั่น
อันนี้ตูดหรือปลายน้อง
หัวมันแล้วเนาะ
หัวมันบ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้ามาใกล้เลยเดี๋ยวก่อน ครั้งแรกพี่น้อง
เป็นไว้เถอะนะ
บ่เป็นดอก พอได้กินอยู่ โอ้ยกินยากอีหลี ขึ้นก็ขึ้นยากเอามาแล้วยัง ปอกกินยากอีก เดี๋ยวโอ้ยยุงกับพอยุง ต้องเอาอันนี้ออกก่อน น้ำแตกแล้วค่ะ น้ำลูก
หืม
น้ำลูกตาลแตก
น้ำตาลแตก
อืม
ป้างอมพี่น้อง
ไม่ไม่เหลืออีก เหลืออีก ในนึง
ผมจะ ผมเฮ็ดบ่เป็นอีหลีพี่น้อง
โอ้กินยากกินยาก
อืม เอาละ
เสียน
ไอ้ว่าเฮาบ่เป็นซื่อดอกเนาะน้องเนาะ คันเฮาเป็นสิกินง่าย โอ้ ป้า พี่น้อง
เอาแล้วล่าสุดมาปอกตาล ให้คุณสามีกินแล้วบัด
เฮ็ดบ่เป็น
สวย ค่อยๆปอกไปนี่แหละจ้ะพี่น้อง ยุงก็หลายแล้วเริ่มคำแล้วโอ้ยสวย ว้าว เบิ่งเด้อตัวนี้ เหลืออีกเหลืออีกในนึง อ่า
โอ้ ฝีมือขนาดวันนี้เพิ่นเริ่มเป็นแล้วพี่น้อง อืมเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้ว
กินยากกินซ่าแท้ ว้าว สวย มุนอีปุ้ยพี่เดพี่ นี่ ได้เยอะอยู่ ผู้ตั้งหลายลูกตาลกันเต็มอยู่ บัดนี้กะ เดี๋ยวฮัดไหมเนาะจ้ะเทื่อเล็ก ที่เอามาปอกกินเองเคยแต่ซื้อกินเนาะจ้ะเอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กสิได้ลาไปก่อนเนาะจ้าไปพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ยังเหล็กหลายอยู่พี่น้องพี่เต็มเลยเพิ่นว่า
เดี๋ยว
สิ
กินก่อน
พายเบิด
กินให้พี่น้อง แล้วก็กิน
ยังเหล็กหลายครับ
เดี๋ยว ชิมก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ อืม
งามบ่อยพี่น้องมึงเนื้อมันเนาะ
อ่อนขนาด เหงื่อจะแตก
โอ้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปปอกก่อน
เนื้อ
ว้าว
ว่านั้นเนื้อสวย
อืม อืม